ดีเพื่อนๆชาว Socialcam Facebook Twitter Instagram YouTube และ Everything Jingle Bell ที่อยู่ในโลกโซเชียลนี้นะคะ วันนี้เล็กซี่มีเรื่องร้อนใจอีกแล้วกำลังนั่งดูคลิปอยู่เพลินๆนะคะ เห็นคลิปนี้เป็นคลิปยอดนิยมค่ะ รู้ไหมจำได้ไหมว่าเป็นคลิปของใคร แสงมันอาจจะสะท้อนนิดนึงนะ แอบอีตัวตลกนั่นเองนะคะ น้องซีนิวน้องซีนิวตัวขำของเรานี่แหละ ตอนนี้มีเรื่องให้แฉแล้วเล็กซี่บอกตามตรงว่าแฉเรื่องของดารามาก็เยอะแล้ว มาแฉเรื่องของพวกเด็ดเน็ตไอดอลกันบ้าง คือไม่อยากจะเชื่อว่า ซีนิวเนี่ยมีรสนิยมแปลกๆรสนิยมแปลกๆยังไงเดี๋ยวฉันจะบอกให้ฟังนะคะ เพราะว่าตอนนี้นางกำลังแอบกุ๊กกิ๊กอยู่กับบุคคลท่านหนึ่งในโลกโซเชียลเช่นกันเนอต้องบอกว่าเป็นเน็ตไอดอลเช่นกันนะคะ กับบุคคลท่านนี้ ถ้าพูดไปแล้วทุกคนจะตกใจแล้วอึ้งกันไปเลยทีเดียวนะคะ กับน้องคนนี้ค่ะ เห็นไหมมันจะเป็นแนวอารมณ์เดียวกันแนวอารมณ์ติงต้องปัญญาอ่อนเหมือนกันนะคะ คือน้องอ๋อยรอยของเราเน่งอ๋อยรอยเนี่ย คือบอกเลยว่าหน้าตา สวยไหมหน้าตาไม่ได้สวยนะคะ แต่ด้วยความที่นางตลกมั้งซีนิวก็เลยชอบ อาจจะเป็นเฮ้ยหรือว่าเป็นขั้วเดียวกันไม่หรอกนะคะ ทั้งคู่เนี่ยตอนนี้กำลังจีบกันในอินสตาแกรมเพื่อนๆลองเข้าไปดูสิว่าทั้งคู่เนี้ยจะจีบกันในอินเอ้ยไม่ใช่ในอินสตาแกรมใน Facebook นะคะ ตอนนี้เขากำลังจีบกันอยู่ เวลาทำอะไรไปไหนยังไงเขาก็จะรายงานกันตลอดค่ะ ลองไม่เชื่อ ลองเข้าไปดูใน Facebook ของน้องอ๋อยรอยกับของซีนิวเลยนะคะ ว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังแอบงีกัน แต่เราไม่รู้หรอกว่าใครเป็นรุกใครเป็นรับ หรือว่าจะเป็นรับทั้งคู่หรือจะเป็นรุกทั้งคู่นะคะ แต่ที่แน่ๆคือบอกได้คำเดียวว่าฉันอึ้งทึ่งเสียวตกใจมากพอดีเปิดเข้าไปใน Facebook ไงเปิดเข้าไปใน Facebook จะไปด่านางซีนิวจะไปด่าซีนิวปุ๊บเห็นออยรอยเข้ามาทัก แล้วเสร็จพอเข้าไปดูในออยรอยซีนิวเข้ามาทัก โอ้ต่างคนต่างแบบตอนนี้เขากำลังเรียกว่าปลูกต้นรักกันอยู่ อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการโลกโซเชียลก็เป็นได้ อาจจะเป็นปรากฏการณ์ใหม่แห่งความเขาเรียกว่าไงอาจเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของดาวอุบาทกำลังจะเกิดไม่ใช่อุกาบาตเอ้ยไม่ใช่ จะเป็นดาวดวงใหม่ของในวงการโซเชียลก็เป็นได้นะคะ อาจจะเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่เป็นคู่จิ้นที่แปลกที่สุดของวงการก็เป็นได้นะคะ แฟนคลับซีนิวแฟนคลับอ๋อยรอยห้ามด่าเล็กซี่นะ เพราะว่าอันนี้เอามาเมาส์กันขำๆเฉยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ จริงๆ เชื่อฉันมันกิ๊กกันจริงๆ